สบายดีทุกคน สบายดีตอนสวยชุมเจ้าสบายดีเด้อ มาแห่เคยแห่เคย กินดอกน้องทรายลูกนะบ่าว อืม พากันมาสี่หาคนเขาอีแม่มาก่อนอะไรก็เขานะบ่าว มาทันเซยมาทันแห่เคยเซยชุมเจ้า ไม่ได้เคยปี๊บเคยกะไม่ได้เคยชุมเจ้า เบี่ยงแท้นี่ เออไอ้เงิน มีกัน เด้เด้เคย แม่คอย เอาเงินมาเลยแม่เงิน เอ้ย เอ้ยมาเลย กินกาแฟน้ำข้น เป็นเพิ่นอยู่ไส อ่ะโซนมาตอนไหน มันยังวัดฮอดวะ มันยัง เจ๊เจ๊มาน้ำเจ๊ได้อเด้อเจ๊เจ๊ยืนหน่อยเจ๊ พากันยืนถ่าจุมเจ้าเอ้ยถ่านะแม่เฒ่ามาเอาลูกเขย ก็เลยอะนะได้มีโอกาสถ่ายวิดีโอให้จุมเจ้าเบิ่ง เสียงเพลงก็สิแซ่บๆอยู่ดอก ข้อยก็เลยอะนะพากย์เสียงเอา แต่มันสิมีเสียงเพลงเล็กๆน้อยๆดอก ตอนน่ะแห่เขยน่ะก็อย่ามันเนาะบ่เป็นหยังติ คนก็หลายๆเดะ บ้านนาจรีอิฐบ้านใหญ่อยู่เดะ หมู่น้องชายก็มีบ่ได้หลายดอก สี่ห้าคน แล้วก็พี่น้อง คนในเรือนในครอบครัวน้องชายแหละแล้วก็ครอบครัวแม่ข้อยสองเอื้อยน้อง แม่ข้อยกับแม่มันน่ะสองเอื้อยน้องจุมเจ้า อ่าก็ถือว่าเขาก็รุ่นน้อง ลูกน้าบ่าวข้อยเอิ้นกะ ไปหั้นบ่ได้มีฮอดบ่อนสินั่ง อื้อ ผูกข้อต่อแขนแล้ว แล้วก็พากันลงมาลุ่มพี้ ลงมาหากินข้าว โต๊ะตั่งบ่พอกันนั่งซุมเจ้าเอ้ย ไผสิคิดว่าคนสิหลายปานนี้ หากแต่ข้อยก็บ่ได้ยากดอก เข้าไปนั่งในเรือน เอาสาดปูอยู่ในเรือนหลังสองชั้นหั้นแหละ แล้วก็พากันนั่งกินข้าวสามสี่คน ของกินเพิ่นก็คักอยู่เดะ กินแต่ซี้น ลาบซี้น แล้วก็เกาเหลาซี้น แล้วก็ยำสลัด อาหาร อาหารแบบอยู่นอกนอกหั้นนะ บ่ได้ยากเดะ เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินรับแขกบ่ได้ยาก ฆ่างัวแล้วก็แล้ว บ่ได้ยุ่งยากคืออันน่ะ เราเจ้าใกล้ในเมืองใด แต่งงานเอาลูกเอาเมียแล้วแบบของกินต้องห้าอย่างเจ็ดอย่างแบบนี้หั้นนะ มีของคาวหวานต้มแกงก็ว่าไปเนาะซุมเจ้าเนาะ แต่ว่าอันนี้หั้นธรรมดาซุมเจ้าเอ้ย เฮ็ด เฮ็ดพอแต่แล้วฮีต อือ คนก็หลายหลายได้สังเกตเบิ่งแหมคนน่ะ บักหลายหลาย อย่างต่ำนี่คนนี่ประมาณสองร้อยไป ข้อยว่าได้ ประมาณนี้ข้อยกะเอาได้สองร้อย อือ ก็สิมีอันน่ะ เจ้าภาพอันน่ะฝ่ายหญิงแหน่ เจ้าภาพฝ่ายชาย แล้วก็แขกอยู่ในบ้าน อืม ผู้หัวโล้นโล้นหั้นน่ะบ่าวข้อย เย็นเบียร์นะ ผู้ถือตู้น่ะน้องแม่อีกเดะค่ะ น้องหล้า ผู้ถือตู้ตุ้ยตุ้ยน่ะ น้องหล้าน้องแม่ข้อยอะนะ แต่ว่าแม่คนละพ่อ แม่คน แม่คนละคนกัน น้องหล้า ข้อยก็ยืนถ่ายวิดีโอเล็กๆน้อยๆ เอาบรรยากาศการแห่เขยอยู่บ้านนอกบ้านนอกมาให้เบิ่ง ให้ซุมเจ้าเบิ่ง เห็นบ่คนก็หลายหลายเด้อซุมเจ้า กลุ่มที่แห่เขยมาน่ะ กลุ่มทางเจ้าภาพฝ่ายชายเด้อซุมเจ้าเด้อ อ่า แห่มา แห่มาแล้วก็พากันยืนท่า ยืนท่าทางอันน่ะ โคตรหลวงตาทางผู้หญิงเขาออกมาลัดเอาแบบลัดเอาเขยหั้นนะ เอาเขยขึ้นเรือนหั้นนะ อ่า คันผู้ใดมีลูกมีหลานเนาะ เคยไปอันน่ะแห่ขอกแห่เขยก็คือสิรู้ดอกว่าบรรยากาศแบบนี้มันครึกครื้นมันม่วน เปิดเพลงแห่เขย โอ้ย สุดยอดซุมเจ้า อืม บรรยากาศก็ครึ้มครึ้มคือฝนสิตก ผู้ยืนฟ้อนนุ่งเสื้อตากะโลอยู่น่ะก็อ้ายได้ ลูกน้องสาวพ่อข้อยบ่หรือลูกน้องสาวเอื้อยพ่อข้อย เออ แม่ข้อยเอามาเลี้ยงตั้งแต่จักจักปีแล้วข้อยก็บ่รู้ เพราะว่าเลา เลาก็บ่ได้ค่อยเมืออยู่เรือน เลาก็มีครอบมีครัวมีเรือนเป็นของตัวเองหั้นนะ ก็บ่ได้ค่อยแบบมาหากันปานใด ต่างคนต่างก็ทำมาหากินเนาะซุมเจ้าเนาะ ก็บ่ได้แบบคลุกคลีกันปานใด ก็ห่างก็เหินแหน่ ก็อย่ามัน อันนี้ก็อ้ายได้ ผู้ย่างกายเมื่อกี้นี่อ้าย ลูกป้า มีแต่พี่น้อง ทางอันน่ะฝ่ายชายหั้นแหล้ว หลาย แล้วก็พี่น้องทางน้าสาวน้าสาวก็ฝ่ายหญิงเนาะ แม่ของเจ้าบ่าว สองกำสองฝ่าย ยังพากันยืนอยู่หม้องเก่าอยู่เจ้าเอ้ย ถ้าถ้าแม่เฒ่ามาลัดเอา ป่านนี้ยังบ่มาอยู่
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ อ่าปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเพิ่นจะเข้าพิธีแล้วเนาะ อ่าทางการไปทางบ้านแล้วก็พร้อมทั้ง เชิญ แขกเชิญแต่หรือว่าเชิญลูกเชิญหลานก็เข้าร่วมใน พิธีเนาะ
มาฮอดตอนนี้ก็พากันแห่เขยไปแล้วได้ซุมเจ้า
ยิ่ง
ผู้ไปพวงเกต
ฝ่ายชาย
ผู้เกตไปทางผู้
เพื่อ เฮ็ดให้ถูกต้องตามฮีตของประเพณีโดย อิงใส่ความหักมัก
เออ
ระหว่างชายหญิง
ป้าแล้วไปผู้
ดังนั้น ในวันที่เศร้า เดือนสามสองพันสี่ ตรงกับ ออกใหม่สิบเอ็ดค่ำ
ป้าพอเลยละหลายพอ หัวบ่นี่ฮะ เอาอันหนึ่งพอเอาไปมีดอันหนึ่ง
ทั้งสองท่านเจ้าชายเนาะ เอออันนี้ก็ เออ อันนี้ก็ อันนี้ทางหน้าทางเจ้าภาพที่ชายเป็นนะว่า ดูตาหน้า